สวัสดีครับกลับมาติดตามกระแสไทยลีกกับผมโก๋บอลไทยนะครับวันศุกร์ที่ 19 กันยายน 2566 วันนี้ฟุตบอลไทยลีกกลับมาทำการแข่งขันแล้วนะครับโดยจะมีการแข่งขันกัน 2 คู่นะครับในวันนี้ซึ่ง 3 ใน 4 ทีมจาก 2 คู่ก็จะต้องเดินทางไปแข่งขันศึกฟุตบอลถ้วยของเอเชียอย่าง AFC Champions League ในช่วงกลางสัปดาห์นี้นะครับคู่แรกไปกันที่ BG ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของลำพูน วอริเออร์ BG ทีมอันดับ 5 ส่วนลำพูนอันดับ 15 รองบ๊วยนะครับ BG นัดล่าสุดเพิ่งบุกไปแพ้ทรูแบงคอกมานะครับ 0-2 แต่เกมนั้นพวกเขาพักตัวเพียบเลยนะครับธีรศิลป์แดงดาเนี่ยก็พักนะครับทางด้านของเชเกเยฟก็ไม่ได้ลงนะครับแต่ว่าในวันนี้เนี่ยเชื่อว่าการจัดทีมของ BG นะน่าจะสลับมาใช้ธีรศิลป์แล้วก็เชเกเยฟนะครับเพราะว่าวันนี้ต้องการแต้มนะครับเจอกับลำพูนวอริเออร์ส่วนแดนกลางก็ยังเป็นเฟรดดี้อวาเรสนะครับส่วนแนวรับเนี่ยก็ยังมีวิกเตอร์กาโดโซที่พักเอาไว้ในนัดก่อนก็อาจจะลงมายืดเส้นยืดสายในนัดนี้นะครับ ส่วนในตำแหน่งอื่นๆก็ต้องดูโค้ชแหละครับว่าอาจจะ rotation มากน้อยแค่ไหนเพราะว่านัดแรกพวกเขาแพ้อุลซานฮุนไดมานะครับแล้วนัดนี้ ในกลางสัปดาห์ที่จะเตะ AFC แชมเปี้ยนลีกต้องเจอกับยะโฮดารุซิมซึ่งเป็นทีมดังของลีกมาเลเซียนะครับเดี๋ยวดูว่าจะจัดตัวแบบไหนนะครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนครับลำพูนวอริเออร์เกมล่าสุดผลงานดีนะครับก็เพิ่งเก็บชัยชนะนัดแรกในลีกได้สำเร็จโดยการชนะเชียงรายไป 2-1 นะครับทำให้พวกนี้ตอนนี้พวกเขามีอยู่ 3 แต้มนะครับ ขุมกำลังก็คงจะใช้ชุดเดิมๆนะครับแนวรับก็ยังมีตัวแข็งแกร่งอย่างอาลีซิโซโก้นะครับพวกมิก้าชูนวลศรีนะครับตรงกลางก็เป็นหม่องหม่องรวินแล้วก็จะมีพวกชัยวัฒน์บุรานะครับแนวรุกก็ฝากความหวังไว้ที่เดนิสมูเรโลนะครับสถิติการเจอกันของคู่นี้นะครับในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย BG ชนะ 1-0 ในบ้านส่วนในบ้านของลำพูนวอริเออร์เนี่ย BG บุกไปแพ้มา 0-3 นะครับ เนี่ยต้องบอกว่าสถิติเนี่ย ก็เป็นทางฝั่งของ BG ดีกว่าในบ้านก็จริงครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่า เขามีพะวงอยู่ในช่วงกลางสัปดาห์นะครับสำหรับ BG เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับว่า จะจัดทีมแบบไหนแล้วก็จะเปลี่ยนตัวเข้าตัวออกตอนไหนแล้วหน้าเสือเนี่ยเปิดมาให้ BG เนี่ยต้องชนะเกิน1ลูกนะครับ1ลูกเป็นอย่างน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าลำพูนวอริเออร์น่าจะมาแพ้ไม่เกิน1ลูกนะครับเพราะว่า BG มีพะวงอยู่นั่นเองนะครับเชียร์ไปที่ราชันบัวขาวแพ้ก็จะไม่เกิน1ลูกนะครับเต็มที่ คู่ต่อมาครับเป็นบิ๊กแมตช์ของการแข่งขันในวันศุกร์นี้เลยนะครับของสัปดาห์นี้เลยก็ว่าได้ก็เป็นการพบกันระหว่างทีมอันดับ1นะครับ True Bangkok พบกับทีมรองจ่าฝูงอันดับ2อย่างบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดนะครับ True Bangkok เองเนี่ยนัดล่าสุดก็ชนะ BG มานะครับก็ต้องบอกว่าผลงานยอดเยี่ยมมากมี13แต้มเท่ากันนะครับทั้ง2ทีมทั้ง Bangkok แล้วก็ ปราสาทสายฟ้าอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ แบงคอกคงจะไม่ปรับมากนักนะครับแนวรับก็จะเป็นเอเวอร์ตันนะครับตรงกลางก็จะมีพวกสารัตขออภัยนะครับเป็นทิติพันธ์พ่วงจันทร์กับปกเกล้าอนันต์นะครับส่วนแนวรุกก็ยังฝากความหวังไว้ที่มามุดอีดแล้วก็วิเลนโมต้านะครับส่วนทีมเยือนอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเกมล่าสุดพวกเขาบุกไปชนะโปลิสเทโรแบบเฉือนบิวนะครับ2-1 ซึ่งก็มีเรื่องดราม่าเกิดขึ้นในประเด็นของ VAR นะครับว่าแฮนด์บอลไม่แฮนด์บอลแต่ก็ชนะมาแล้วนะครับ สภาพทีมก็พักตัวผู้เล่นพอสมควรนะครับในนัดที่ผ่านมาแต่ว่า บุรีรัมย์เนี่ยโอ้โห ก็ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าขุมกำลังสำรองก็ทดแทนกันได้สุภชัยใจเด็ดนัดก่อนหน้านี้ก็ได้ลงมา 20 นาทีสุดท้ายนะครับมายืดเส้นยืดสายแต่เขาก็มีโปรแกรมกลางสัปดาห์เหมือนกันนะครับสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวต้องดูครับว่าจะมีการ rotation มากน้อยแค่ไหนคาดว่าผู้รักษาประตูยังจะคงเป็นศิวรักษ์เทศสูงเนินนะครับแนวรับก็ยังอยู่กันครบเลยครับพรรษาเหมวิบูลย์หรือว่าจะเลือกใช้คิมแล้วก็ดีรอนคูก็ยังอยู่นะครับมีธีรทรโอ้โหมีศศลักษณ์ไหประโคนนะครับตรงกลางมีคาวสิทธิ์คาเราแนวลุกก็ยังมีนั่นแหละครับอย่างที่บอกว่าจะใช้สุภชัยหรือเปล่าถ้าไม่ใช้ก็อาจจะเป็นดุมบูย่า นะเดี๋ยวก็รอดูแล้วกันนะครับ สถิติการเจอกันของคู่นี้บ้านใครบ้านใครบ้านคนนั้นแพ้นะครับในบ้านของแบงคอกในบุรีรัมย์บุกไปชนะนะครับในบ้านบุรีรัมย์แบงคอกก็บุกไปชนะเพราะฉะนั้นสถิติในบ้านไม่ดีแล้วก็ทั้งคู่เนี่ยมีโปรแกรมในการออกไปเยือนนะครับไม่ได้เล่นในบ้านเหมือน BG เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีการ rotation บ้างนะครับหน้าเสือของคู่นี้เปิดมาไม่มีใครต่อใครรองครับเจ้าๆกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านแล้วกันนะครับน่าจะไม่แพ้ในเกมนี้ครับและนี่ก็คือกระแสไทยลีกวันนี้ครับ